รีวิวที่พักครับ ย่าน Ladprao The Quarter Ladprao ครับ แล้วก็เข้ามาในที่พักก็จะเป็นคีย์การ์ด สวิตช์ไฟ สวิตช์แอร์ ประตูห้องน้ำนะครับ แล้วก็เตียงเป็นเตียง king size ครับ ห้องก็เป็นห้องเหมือนห้องแคบๆ มีทีวี มีโต๊ะทำงาน มีโซนบาร์เล็กๆ แล้วก็มีเหมือนส่วนของบริเวณนี้ครับ แล้วก็มีมินิบาร์ มีตู้เย็นตรงนี้ครับ นี่ก็คือส่วนของห้องน้ำนะครับ ประมาณนี้ มี shower box มีชักโครก โอเคครับ